สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกับเดิมนะครับวันนี้ครับทางกุนซือแมวก็จะมาวิเคราะห์บอลกับเดิมครับก็หยิบมาสามคู่ครับนะเอามาฝากสำหรับนั่งทาง YouTube กันเหมือนเดิมครับก่อนอื่นครับนะก็มาดูผลงานเมื่อคืนก่อนครับเมื่อวานนะครับตัวเต็ง วี พี ของทางกุนซือแมวครับแตกละเอียดไปสองคู่ครับนะให้ไว้สองคู่ด้วยกันครับคู่แรกครับนะเป็นทางด้านของบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับระหว่างเดลี่ซิตี้ครับพบกับทางด้านคอร์กซิตี้นะครับคู่นี้ครับนะทางกุนซือแมวครับก็ให้ต่อทางด้านเดลี่ซิตี้ที่หนึ่งลูกครับคู่นี้ครับนะก็จบไปทางเดลี่ชนะได้ที่ สองศูนย์ ครับก็กินเต็มคำกันไปครับนะส่วนอีกหนึ่งคู่ครับนะที่ให้ไว้ครับก็เป็นบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ครับระหว่างโคปาโวครับพบกับทางด้านของเบดาบิกครับคู่นี้ครับนะทางกุนซือแมวครับให้ลองมาที่เจ้าบ้านนะครับนะอย่างโคปาโวครับที่ราคาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับนะคู่นี้ครับทางเจ้าบ้านครับก็สามารถเฉือนเอาชนะทางเบดาบิกได้ครับที่ห้าประตูต่อสองครับแบบหักปากกาเซียนเลยครับนะคู่นี้ก็กินเต็มคำกันไปครับก็ขอแสดงความดีกับสมาชิกในกลุ่มกันด้วยครับส่วนทางด้านของตัวสเต็ปครับเมื่อวานทางกุนซือแมวได้ให้ตัวสเต็ปสองไปครับนะก็แตกละเอียดทั้งสองคู่ครับตัวสเต็ปนะครับนะสองคู่ที่ให้ไปครับก็มีทางด้านของบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งครับระหว่างกาเวยูไนเต็ดนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับนะเป็นบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ครับระหว่างฮาร์ปนายอดูครับคู่นี้ก็แตกไปสองคู่ครับนะก็กินเต็มคำกันไปครับต้องขอแสดงความดีกับสมาชิกในกลุ่มกันด้วยครับนะได้ทั้งตัวเต็ง วี พี สองคู่ครับนะก็ทีเด็ดสเต็ปสองครับอีกหนึ่งชุดนะครับนะก็กินเต็มคำกันไปครับก็ขอแสดงความดีกับสมาชิกอีกครั้งด้วยนะครับวันนี้ครับนะก็พิเศษสุดๆครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นกันนะครับนะหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวทางกุนซือแมวครับตอนนี้ครับนะในกลุ่ม วี พี ของทางกุนซือแมวครับเข้ากลุ่มฟรีครับนะไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับแต่การการเข้าครับนะเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่มกันเลยครับขอย้ำครับนะแค่แอดไลน์เท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี เลยครับทางกุนซือแมวครับไม่มีหักค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะครับในกลุ่ม วี พี ของทางกุนซือแมวครับก็จะมีทีเด็ดตัวเต็ง วี พี ให้ทุกวันครับตัวเต็ง วี พี นะครับนะทางกุนซือแมวก็จะหยิบมาจากหน้าทาง YouTube ครับ หนึ่งถึงสอง คู่ครับนะเป็นคู่ที่มั่นใจที่สุดครับแล้วก็จะเอามาทำเป็นบิน วี พี ครับแจกจ่ายให้สำหรับสมาชิกหน้าช่องทางไลน์เท่านั้นครับแล้วก็จะมีทางด้านของบอลสดครับให้เป็นประจำทุกวันครับอย่างต่ำนะครับหน้าทางกุนซือแมวครับก็จะคัดสวยๆไว้ให้ถึงสิบคู่ด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของบอลสเต็ปสองสเต็ปสามครับให้เป็นประจำทุกวันนะครับนะสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านไหนครับที่สนใจครับที่อยากจะเข้ากลุ่ม วี พี ของทางกุนซือแมวครับเดี๋ยวทางกุนซือแมวครับนะก็จะทิ้งไลน์แอดไว้ด้านล่างครับทางกุนซือแมวปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยนะครับเป็นทางด้านของ เอส ซี ที แปดแปดเก้าเก้านะครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้าครับใครที่สนใจครับก็สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยครับหรือใครจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนก็ได้นะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับทางกุนซือแมวครับก็ฝากทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้ให้กุนซือแมวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้กุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับมาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่หนึ่งกันนะครับนะก็เป็นทางด้านของบอลนอร์เวย์ครับดิวิชั่นหนึ่งระหว่างทอมโซ ไอ แอล ครับเตะเปิดสนามเอลแฮมนะครับนะสเตเดียมต้อนรับการเยือนสตาร์เบดครับคู่นี้ครับน่าจะทำการเตะกันในช่วงเวลาสี่ทุ่มของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับนะคู่นี้เคยเจอกันสิบครั้งหลังสุดทุกรายการนะครับทางทอมโซครับนะเอาชนะที่สามครั้ง ทางสตาร์เบดครับเอาชนะได้สองครั้งครับแล้วก็เสมอกันมาที่ห้าครั้งนะครับนัดล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันครับก็เป็นบอลในลีกของตัวเองครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะก็ทางทอมโซ่ครับเปิดบ้านเสมอทางสตาร์เบดไปครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่จากเจ้าบ้านครับอย่างทอมโซ่ครับผลงานของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดครับก็สามารถเก็บชัยได้หนึ่งนัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับหนึ่งนัดที่เสมอครับนะเป็นทางด้านของบอลถ้วยของนอร์เวย์ครับที่บุกไปเสมอทางทอมดาวเลนมาได้ครับนะที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับส่วนสี่นัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นเกมในลีกสามนัดครับแล้วก็บอลถ้วยหนึ่งนัดนะครับนะบอลถ้วยครับก็เป็นทางด้านของทอมโซ่ครับที่บุกไปชนะทางแอลต้าได้ครับนะที่ หนึ่งศูนย์ ครับส่วนอีกสองนัดที่ชนะครับนะก็เป็นบอลในลีกครับทั้งสองนัดก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางชาร์ปบอกศูนย์แปดครับที่ สองหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขานะก็สามารถบุกไปชนะทางอาเลซุนได้ครับที่สามประตูต่อสองครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับนะในห้านัดหลังสุดครับก็สามารถทำเงินได้ถึงสามนัดครับแล้วก็เจ้าไปสองนัดด้วยกันนะครับนะต้องบอกว่าฟอร์มช่วงนี้ครับนะของทางทอมโซ่ครับค่อนข้างดูดีเลยนะนะครับแล้วก็มาดูทางด้านผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านของทางทอมโซ่กันบ้างครับผลงานของพวกเขาครับห้านัดหลังสุดทุกรายการครับสามารถเก็บชัยได้เพียงสองนัดเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสองนัดด้วยกันครับ นัดล่าสุดของพวกเขาครับนัดที่ได้เล่นเกมในบ้านครับก็เป็นบอลในลีกของตัวเองครับที่เปิดบ้านชนะทางด้านของชาร์ปบอกศูนย์แปดไปครับที่สองประตูต่อหนึ่งนะส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดนะครับเฉพาะเกมในบ้านนะครับก็สามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับแล้วก็เสียไปถึงสองนัดด้วยกันนะครับต้องบอกว่าฟอร์มในการลงทุนนะครับนะเกมในบ้านของทางทอมโซ่ครับยังดู ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเอาแน่นอนไม่ได้นะมาครับแล้วก็มาดูทางด้านผลงานนะครับหน้าของทางทีมเยือนกันบ้างครับอย่างสตาร์เบคครับผลงานของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดเสมอไปหนึ่งนัดครับแล้วก็แพ้ไปสองนัดด้วยกันครับสองนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็มีทางด้านของบอลถ้วยหนึ่งนัดครับที่บุกไปแพ้ให้ทางกาเลนเซตนะครับนะที่ สามหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งนัดที่แพ้ครับก็เป็นเกมในลีกของตัวเองนะที่บุกไปแพ้ให้กับลิวสตอมมาครับที่สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนสองนัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นทางด้านของบอลถ้วยหนึ่งนัดครับที่สามารถบุกไปชนะทางแอสซิเดนได้ครับนะที่สี่ประตูต่อศูนย์ส่วนอีกหนึ่งนัดนะครับนะก็เป็นบอลในลีกของตัวเองนะครับที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะทางวาเลนกาได้ครับนะที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนหนึ่งนัดที่เสมอครับนะก็เป็นบอลในลีกของตัวเองครับเป็นนัดล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเสมอทางโรเซนบอร์กไปครับนะที่สองประตูต่อสองส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดนะครับก็สามารถทำเงินได้หนึ่งนัดครับเสียไปหนึ่งนัดแล้วก็เจ้าไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับนะเฉพาะเกมเยือนนะครับของทางสตาร์เบกกันก่อนครับห้านัดหลังสุดทุกการนะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สองครั้งครับแล้วก็แพ้ไปสามเกมด้วยกันครับเกมล่าสุดของพวกเขานะครับที่ออกไปเล่นเกมเยือนนะก็บุกไปแพ้ให้กับลิวสตอมมาครับที่สามประตูต่อหนึ่งส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดนะครับก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยครับนะเป็นการเสียไปหนึ่งนัดแล้วก็เจ้าไปสองนัดด้วยกันนะครับส่วนทางด้านของอันดับตารางคะแนนตอนนี้ครับทางทอมโซ่เจ้าบ้านครับอยู่อันดับที่สามครับนะแข่งไปสิบนัดเก็บชัยได้หกนัดเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับได้มาสิบสี่ประตูครับเสียไปสิบประตูมียี่สิบคะแนนนะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนนะครับนะอย่างสตาร์เบคครับตอนนี้พวกเขาอยู่กลางตารางเลยครับนะอยู่อันดับที่แปดครับแข่งไปสิบนัดเก็บชัยได้สี่นัดเสมอไปสามนัดแล้วก็แพ้ไปสามนัดด้วยกันครับได้มาสิบสองประตูครับเสียไปสิบเอ็ดประตูมีสิบห้าคะแนนนะครับส่วนทางด้านของเรทราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทอมโซ่ครับนะเปิดมาต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับราคาไหลลงหน้าอาจจะไหลขึ้นไม่ถึงครึ่งลูกครับ ส่วนทางด้านราคาสูงต่ำนะครับนะเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งก็ให้ทางเจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสาม เท่าครับราคาสองครับให้ทางทีมเยือนอย่างทอมโซ่ชนะครับอยู่ที่ สามจุดสองห้า เท่าครับนะต้องบอกว่าโอกาสที่ทางทอมโซ่จะชนะครับในราคาหนึ่งคูณสองครับนะสูงกว่าทางด้านทีมเยือนถึงหนึ่งเท่าด้วยกันเลยครับวันนี้ครับนะทางทอมโซ่ครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านแล้วก็เสียงเชียร์ครับส่วนทางด้านผลงานของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดครับนะต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงมากครับเพราะสามนัดหลังสุดของพวกเขาครับไม่แพ้ใครเลยนะสามารถเก็บชัยได้ถึงสามนัดครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดครับก็สามารถทำเงินได้ถึงสามนัดติดต่อกันครับแต่ว่าครับนะผลงานในบ้านของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดนะครับฟอร์มยังดู ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับนะเกมในบ้านครับเพราะแพ้ไปสองนัดแล้วก็ชนะไปนัดหนึ่งนะครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับเฉพาะเกมในบ้านนะได้แค่นัดเดียวครับจากสามนัดหลังสุดครับอีกสองนัดนะครับก็เสียไปครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างสตาร์เบตครับต้องบอกว่าฟอร์มช่วงนี้ของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดนะครับนะก็ยังหาชัยชนะไม่เจอครับเป็นการแพ้ไปสองนัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับส่วนการลงทุนของพวกเขาในสามนัดหลังสุดนะครับนะก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยครับเป็นการเจ๊าไปสองนัดครับแล้วก็เสียไปหนึ่งนัดด้วยกันครับนะส่วนด้านผลงานเกมเยือนนะครับในสามนัดหลังสุดนะครับต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเหมือนกันครับเพราะในสองนัดหลังสุดของพวกเขาครับนะไม่ชนะใครเลยครับในการลงทุนนะครับก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยนะต้องบอกว่าครับฟอร์มเจ้าบ้านอย่างทอมโซ่ครับอาจจะดูแย่ครับนะแต่ถ้ามาดูของทางสตาร์เบคครับผมดูว่าค่อนข้างแย่กว่าเลยครับนะเพราะว่าเขาครับในเกมเยือนไม่ค่อยดีจริงๆครับบวกกับ head to head ที่พบกันนะครับนะในสองนัดหลังสุดครับทางเจ้าบ้านอย่างทอมโซ่ครับก็ไม่เคยแพ้ให้ทางด้านของสตาร์เบคนะครับนะเป็นการชนะไปหนึ่งนัดนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับบวกกับราคาแฮนดิแคปนะครับนะที่ออกมาครับทางเว็บก็อวยให้ทางเจ้าบ้านอย่างทอมโซ่ชนะด้วยนะครับนะดูแล้ววันนี้ครับช่วงท้ายๆผมว่าน่าจะเบียดชนะไปได้ครับของทางเจ้าบ้านครับวันนี้ครับผมขอต่อทางด้านของทอมโซ่ครับที่ราคาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สองครับก็ยังอยู่ในนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับระหว่างโมครับนะเตรียมเปิดบ้านเอเคอร์ครับต้อนรับการเยือนอัลเกซุนครับคู่นี้ครับน่าจะทำการเตะกันในช่วงเวลาสี่ทุ่มของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับนะคู่นี้เคยเจอกันสิบครั้งหลังสุดนะครับทุกรายการนะครับทางโมเอาชนะได้ถึงสิบครั้งครับทางทีมเยือนอย่างอัลเกซุนนะครับเอาชนะไม่ได้เลยนะนัดล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันครับก็เป็นเกมในลีกของตัวเองครับก็เป็นทางด้านของโมครับนะที่สามารถบุกไปชนะทางอัลเกซุนได้ครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะนะครับแล้วก็มาดูทางด้านผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่จากทางเจ้าบ้านครับอย่างโมครับผลงานของพวกเขาห้านัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยได้สี่นัดแล้วก็แพ้ไปนัดเดียวเท่านั้นครับสี่นัดที่เขาชนะครับนะก็เป็นทางด้านของบอลในลีกสองนัดครับแล้วก็เป็นทางด้านของบอลถ้วยของนอร์เวย์อีกสองนัดครับบอลในลีกครับนะก็มีเปิดบ้านครับเอาชนะทางซามดิดยอดนะครับนะที่ ห้าศูนย์ แล้วก็มีบุกไปชนะทางไวกิ้ง เอฟ เค ครับที่ สี่ต่อสาม ส่วนสองนัดที่ชนะครับนะที่เป็นรายการบอลถ้วยครับก็มีบุกมาชนะทางเมลฮิตนะครับนะที่ หกศูนย์ แล้วก็บุกมาชนะทางคริสเตนซุน บี เค ครับที่ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนหนึ่งนัดที่แพ้ครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของพวกเขาครับเป็นเกมในลีกของตัวเองนะที่บุกไปแพ้ให้กับออสเกนแลนด์มาครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับก็สามารถทำเงินได้สองนัดครับแล้วก็เจ๊าไปสองนัดแล้วก็เสียไปนัดหนึ่งด้วยกันนะครับนะ นะครับแล้วก็มาดูทางด้านผลงานนะครับเฉพาะเกมในบ้านของทางโมกันก่อนครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับก็สามารถเก็บชัยได้สามนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับที่ได้เล่นเกมในบ้านนะก็เป็นบอลในลีกของตัวเองครับที่สามารถเปิดบ้านชนะนะครับทางซานเดดยอดไปได้ครับที่ห้าประตูต่อศูนย์เลยนะส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดครับก็สามารถทำเงินได้สองครั้งแล้วก็เสียไปครั้งเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับนะอย่างอัลเกซุนครับผลงานของพวกเขาครับห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับก็สามารถเก็บชัยได้สามนัดครับแล้วก็แพ้ไปสองนัดด้วยกันครับสองนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นทางด้านของบอลถ้วยหนึ่งนัดครับที่บุกไปแพ้ให้ทางบัคเวกนะครับนะที่ สองหนึ่ง และอีกหนึ่งนัดที่แพ้ครับนะเป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เปิดบ้านแพ้ให้กับทอมโซ่ครับนะไปที่ สองหนึ่ง ครับส่วนสามนัดที่ชนะครับนะก็มีทางด้านของบอลถ้วยหนึ่งนัดครับแล้วก็บอลในลีกสองนัดนะครับนะทางด้านของบอลถ้วยครับก็สามารถบุกไปชนะทางสโตได้ครับนะที่ สามหนึ่ง ส่วนอีกสองนัดนะครับที่ชนะในลีกนะครับนะก็มีบุกมาชนะทางสตอมกอสเซตนะครับนะที่ สองหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขาครับก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะทางซานเดบยอดได้ครับที่สามประตูต่อสองส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถทำเงินได้สองนัดครับเสียไปหนึ่งนัดแล้วก็เจ๊าไปสองนัดด้วยกันนะครับนะนะครับแล้วก็มาดูทางด้านผลงานครับเฉพาะเกมเยือนกันก่อนครับของทางเฮาเอซุนนะครับนะห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับนะเฉพาะเกมเยือนของเขาครับก็สามารถเก็บชัยได้ถึงสามนัดครับแล้วก็แพ้ไปสองนัดด้วยกันนะครับนะนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นทางด้านของบอลถ้วยของนอร์เวย์ครับนะที่ทางอัลเกซุนครับบุกไปแพ้ให้ทางบาร์เวกนะครับนะที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดครับสามารถทำเงินได้หนึ่งนัดครับแล้วก็เจ๊าไปสองนัดด้วยกันครับส่วนทางด้านของอันดับตารางคะแนนครับตอนนี้ทางโมเจ้าบ้านครับนะอยู่อันดับที่หกครับแข่งไปสิบเอ็ดนัดครับชนะไปห้าเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปห้าเกมครับได้มายี่สิบสี่ประตูครับนะเสียไปสิบหกประตูมีสิบหกคะแนนนะครับส่วนด้านของทีมเยือนครับอย่างอัลเกซุนครับพวกเขาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับนะแข่งไปสิบนัดชนะสามเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสี่เกมครับได้มาสิบประตูครับเสียไปสิบห้าประตูมีสิบสองคะแนนนะครับส่วนทางด้านของเรทราคาวันนี้ครับนะก็เป็นทางเจ้าบ้านครับอย่างโมครับนะเปิดมาต่อที่สองลูกครับราคาไหลล่วงหน้าครับอาจจะไหลลงครับนะอยู่ที่ลูกครึ่งควบสองครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำนี้ครับนะเปิดที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งครับก็ให้ทางเจ้าบ้านชนะครับนะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด เท่าครับราคาสองครับนะให้ทีมเยือนอย่างอัลเกซุนครับชนะอยู่ที่สิบเอ็ดเท่าครับก็ต้องบอกว่าครับนะราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับนะทางโมมีโอกาสที่จะชนะครับสูงถึงสิบเท่าด้วยกันเลยครับนะวันนี้ครับนะทางโมครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านแล้วก็เสียงเชียร์ครับส่วนด้านผลงานครับนะต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาครับค่อนข้างดูดีเลยครับนะเพราะในห้านัดหลังสุดครับก็สามารถเก็บชัยได้ถึงสี่นัดนะครับนะแล้วก็แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับก็เป็นนัดล่าสุดนะครับส่วนด้านผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านครับต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยครับของทางโมนะเพราะในสามนัดหลังสุดของพวกเขาครับสามารถเก็บชัยได้สามนัดติดต่อกันครับนะต้องบอกว่าผลงานเกมในบ้านค่อนข้างดูดีเลยครับส่วนด้านของทีมเยือนครับอย่างอัลเกซุนครับผลงานของพวกเขาครับยังดู ห้าสิบ ห้าสิบ ครับเพราะในห้านัดหลังสุดของพวกเขานะสามารถเก็บชัยได้สามนัดแล้วก็แพ้ไปสองนัดด้วยกันนะครับ ส่วนผลงานในเกมเยือนของพวกเขาครับนะในสามนัดหลังสุดครับก็ต้องบอกว่าผลงานของพวกเขานะครับค่อนข้างดีครับนะเพราะสามารถเก็บชัยได้สองนัดครับแล้วก็แพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่ที่น่าสนใจครับนะคือ head to head ของทั้งคู่ที่พบกันครับในสิบนัดหลังสุดครับนะต้องบอกว่าโมครับไม่เคยแพ้ให้ทางอัลเกซุนเลยครับแล้วก็ในการลงทุนของพวกเขาครับเวลาเจออัลเกซุนนะในสิบนัดหลังสุดนะครับนะที่พบกันครับต้องบอกว่าทางโมครับนะสามารถทำเงินได้ถึงเจ็ดนัดครับแล้วก็เจ๊าไปถึงสามนัดด้วยกันครับต้องบอกว่าราคาในการลงทุนของทางโมครับเวลาเจออัลเกซุนนะไม่ค่อยแพ้ครับมีแต่ทำเงินได้ตลอดนะครับดูแล้วครับบอลแพ้ทางขนาดนี้ครับแล้วก็ทางโมครับในการลงทุนนะไม่เคยแพ้ให้ทางอัลเกซุนนะครับวันนี้ครับขอกัดฟันครับต่อไปทางด้านของโมครับที่ราคาที่สองลูกครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สามกันนะครับนะเป็นคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับก็เป็นทางด้านของบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับระหว่างโรเซนบอร์กครับเตรียมเปิดบ้านเลอเคียวเดาครับนะต้อนรับการเยือนชาร์บอร์กศูนย์แปดครับคู่นี้ครับน่าจะทำการเตะกันในช่วงเวลาสี่ทุ่มของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับนะคู่นี้เคยเจอกันสิบครั้งหลังสุดทุกรายการครับทางเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์กครับเอาชนะได้ห้าครั้งเสมอกันมาที่สองครั้งครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างชาร์บอร์กครับเอาชนะได้ที่สามครั้งนะครับนัดล่าสุดนะครับนะของทั้งคู่ที่พบกันครับก็เป็นทางด้านของบอลในลีกของตัวเองนะครับนะในวันที่สิบสามเดือนสิบเอ็ดครับปีสองพันยี่สิบสองครับก็เป็นทางด้านของชาร์บอร์กศูนย์แปดครับที่สามารถบุกไปชนะโรเซนบอร์กได้ครับนะที่สามประตูต่อสองนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่จากเจ้าบ้านครับอย่างโรเซนบอร์กครับผลงานของพวกเขาในห้านัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดแพ้ไปสองนัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดครับสองนัดที่แพ้ครับนะก็เป็นทางด้านของบอลในลีกหนึ่งนัดครับที่บุกไปแพ้ให้กับ เอส เค บานมาครับที่ สามหนึ่ง และอีกหนึ่งนัดที่แพ้ครับนะเป็นทางด้านของบอลถ้วยครับที่บุกไปแพ้ให้ทีมทางด้านของซอสจาวบิงนะครับนะที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนสองนัดที่เขาชนะครับนะก็เป็นทางด้านของบอลถ้วยหนึ่งนัดครับที่บุกไปชนะทางด้านของไทเก้เล็กนะครับนะที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็อีกหนึ่งนัดก็เป็นบอลในลีกของตัวเองนะครับนะที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะทางฮามคามได้ครับที่สี่ประตูต่อศูนย์ส่วนหนึ่งนัดที่เสมอครับนะก็เป็นนัดล่าสุดของพวกเขาครับก็เป็นเกมในลีกของตัวเองนะครับนะก็บุกไปเสมอทางด้านของสตาร์เบดได้ครับที่สองประตูต่อสองส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดนะครับนะก็สามารถทำเงินได้เพียงนัดเดียวครับเจ๊าไปถึงสี่เกมก็แพ้ไปเกมหนึ่งด้วยกันนะครับนะนะครับแล้วก็มาดูทางด้านผลงานนะครับเฉพาะเกมในบ้านครับของทางโรเซนบอร์กกันก่อนนะห้านัดหลังสุดทุกรายการของพวกเขาครับก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดแพ้ไปสองนัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ได้เล่นเกมในบ้านครับก็เป็นบอลในลีกของตัวเองครับที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะทางฮามคามได้ที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับเฉพาะเกมในบ้านในสามนัดหลังสุดนะครับก็สามารถทำเงินได้สองนัดแล้วก็เสียไปนัดเดียวเท่านั้นครับต้องบอกว่าในการลงทุนช่วงนี้ครับนะของทางโรเซนบอร์กครับค่อนข้างไว้ใจได้อยู่ครับนะเฉพาะเกมในบ้านนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านผลงานนะครับนะของฝั่งทีมเยือนอย่างชาร์ปบอกศูนย์แปดกันบ้างครับผลงานของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดแพ้ไปสองนัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดนะครับหนึ่งนัดที่พวกเขาเสมอครับนะเป็นทางด้านของบอลถ้วยครับของนอร์เวย์ครับที่บุกไปเสมอทางด้านของฟริกนะครับนะที่สามประตูต่อสามนะครับ ส่วนสองนัดที่ชนะครับนะก็เป็นเกมในลีกหนึ่งนัดครับที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะอาเลซุนได้ครับนะที่ สามหนึ่ง และอีกหนึ่งนัดที่ชนะครับนะก็เป็นทางด้านของบอลถ้วยนอร์เวย์ครับที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะทางออร์เกนแลนด์ได้ครับที่สามจุดต่อหนึ่งส่วนสองนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นเกมในลีกทั้งสองนัดครับก็มีบุกมาแพ้ให้ทอมโซ่ครับที่ สองหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขาครับนะก็เปิดบ้านแพ้ให้กับไวกิ้ง เอฟ เค ครับที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับนะส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดนะครับนะก็สามารถทำเงินได้สองนัดครับเจ้าไว้หนึ่งนัดแล้วก็เสียไปสองนัดด้วยกันนะครับนะนะครับเราก็มาดูทางด้านผลงานนะครับเฉพาะเกมเยือนนะครับของทางชาร์ปบอกกันก่อนครับผลงานห้านัดหลังสุดด้วยกันนะครับก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดเสมอไปสองนัดครับแล้วก็แพ้ไปนัดหนึ่งด้วยกันครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนัดที่ออกไปเล่นเกมเยือนนะครับก็เป็นบอลในลีกของตัวเองนะที่บุกไปแพ้ทางด้านของทอมโซ่มาครับที่สองประตูต่อหนึ่งส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดนะครับต้องบอกว่าไม่สามารถทำเงินได้เลยครับนะเสียไปถึงสองครั้งครับแล้วก็เจ๊าไปครั้งหนึ่งด้วยกันนะครับต้องบอกว่าเกมเยือนของทางชาร์ปบอกครับนะค่อนข้างแย่มากครับในการลงทุนช่วงนี้นะครับส่วนทางด้านของอันดับตารางคะแนนครับตอนนี้ทางเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์กครับพวกเขาอยู่อันดับที่เก้าครับนะแข่งไปหมดสิบเอ็ดนัดครับเก็บชัยได้สามนัดเสมอไปสี่เกมครับแล้วก็แพ้ไปสี่เกมด้วยกันครับได้มาสิบสี่ประตูครับเสียไปสิบห้าประตูมีสิบสามคะแนนนะครับส่วนด้านของทีมเยือนครับอย่างชาร์ปบอกครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่แปดนะครับนะแข่งไปสิบนัดเก็บชัยได้สี่นัดครับเสมอไปสามนัดแล้วก็แพ้แค่สามเกมครับได้มาสิบสองประตูครับเสียไปสิบเอ็ดประตูมีสิบห้าคะแนนด้วยกันนะครับส่วนทางด้านของเรทราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านครับอย่างโรเซนบอร์กครับนะเปิดมาต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับแล้วก็อาจจะไหลขึ้นลงหน้าครับนะอยู่ที่ครึ่งลูกด้วยกันครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำนี่ครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองนะครับราคาหนึ่งให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ สองจุดศูนย์เจ็ด เท่าครับราคาสองครับนะให้ทางทีมเยือนอย่างชาร์ปบอกชนะครับอยู่ที่ สามจุดสองหนึ่ง เท่าครับต้องบอกว่าราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับก็ให้โอกาสทางเจ้าบ้านครับอย่างโรเซนบอร์กครับนะชนะสูงถึงหนึ่งเท่าด้วยกันเลยครับวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์กครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านแล้วก็เสียงเชียร์ครับส่วนทางด้านผลงานช่วงนี้นะครับนะต้องบอกว่ายังดูดุ้มๆดอนๆครับเพราะในห้านัดหลังสุดครับก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดแพ้ไปสองนัดแล้วก็เสมอไปนัดหนึ่งด้วยกันนะครับนะส่วนทางด้านผลงานเฉพาะเกมในบ้านครับต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างดูดีขึ้นมาครับเพราะในสามนัดหลังสุดนะครับนะก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับแล้วก็สามารถชนะได้ไปสองเกมครับในการลงทุนเฉพาะเกมในบ้านครับนะก็สามารถทำเงินได้สองนัดติดต่อแล้วครับของทางโรเซนบอกนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับนะอย่างชาร์ปบอกครับผลงานของพวกเขาครับก็ยังดูดุ้มๆดอนๆเหมือนกันนะครับนะเพราะในห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับสามารถเก็บชัยได้สองนัดแล้วก็แพ้ไปสองนัดแล้วก็เสมอไปนัดหนึ่งด้วยกันครับส่วนด้านผลงานนะครับนะเฉพาะเกมเยือนของพวกเขาครับนะต้องบอกว่าสองนัดหลังสุดนะครับนะค่อนข้างแย่ครับเพราะยังหาชัยชนะไม่เจอครับนะเป็นการเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดด้วยกันครับยิ่งในการลงทุนของพวกเขาครับนะเฉพาะเกมเยือนครับยังไม่สามารถทำเงินได้เลยครับนะเป็นการเสียไปหนึ่งนัดแล้วก็เจ้าไปถึงสองเกมด้วยกันครับต้องบอกว่าถ้าวัดจากฟอร์มนะครับนะสูสีกันครับแต่ถ้าวัดจากการลงทุนนะครับผมดูว่าทางเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอกครับค่อนข้างดูดีกว่านะครับนะแต่ที่น่าสนใจครับนะคือ head to head ของทั้งคู่ที่พบกันครับในสี่นัดหลังสุดนะครับนะทางชาร์ปบอกครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้สองครั้งครับทางโรเซนบอกเอาชนะได้ครั้งหนึ่งแล้วก็เสมอกันมาที่หนึ่งครั้งครับแต่ว่าครับนะราคาครับต้องดูครับในราคา odds นะครับในราคาแฮนดิแคปนะดูว่าทีมไหนต่อครับส่วนมากครับจะไม่ทำเงินได้ครับนะทีมรองสามารถทำเงินได้ตลอดนะครับ เราดูในสี่นัดหลังสุดครับผมดูว่านะครับนะคู่นี้ครับใครต่อครับนะสมควรลองมากกว่าครับเพราะดูจากสี่นัดหลังสุดนะครับทีมรองนะครับนะทำเงินได้ตลอดเลยครับวันนี้ครับผมขอกัดฟันครับลองมาทางด้านของชาร์ปบอกศูนย์แปดครับที่ราคาที่ครึ่งลูกครับฟันธงก็จบกันไปแล้วครับนะสามคู่ครับที่ทางกุนซือแมวครับเอามาฝากสำหรับทุกคนนะครับนะสำหรับใครครับที่อยากได้ตัวเต็ง วี พี ของทางกุนซือแมวครับว่าวันนี้นะครับทางกุนซือแมวจะให้ไปทางทิศทางไหนนะครับก็สามารถนะครับนะเข้ามาสอบถามในกลุ่มได้ครับตอนนี้ในกลุ่ม วี พี ของทางกุนซือแมวครับเข้ากลุ่มฟรีด้วยครับนะไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับแต่การกันเข้าครับนะเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี กันเลยนะก่อนจะจากกันไปครับทางกุนซือแมวครับก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะวันนี้ทางกุนซือแมวขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ